สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเรายอดวายร้ายตอนที่ 822 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอย support เราในทุกๆช่องทาง ขอบคุณพี่วีรศักดิ์นะครับที่วันนี้ donate มาให้เราเป็นจำนวนเงิน 30 บาทนะครับของเก่ายังไม่ได้แปะสลิปให้เลยของใหม่ก็ donate มาเพิ่มให้อีกแล้วนะครับขอบคุณเป็นอย่างมาก แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจช่วยเปิดกั้นการมองเห็นนะครับเพียงแค่กดไลค์คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ก็จะทำให้คนนั้นเข้าถึงคลิปเรามากยิ่งขึ้นโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเนื้อหากำลังเข้มข้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่นะครับลู่โจได้ยื่นข้อเสนอให้กับหวังซื่อจงแต่ว่าอย่างไรก็ตามด้วยข้อเสนอข้อที่3คือการทำลายวรยุทธ์ของผู้เป็นลูกสาวนางนั้นทำให้ตัวของรัฐมนตรีคนนี้นั้นมิอาจที่จะยอมได้เขานั้นนะครับก็ได้ปลดปล่อยพลังอวตารโรกูตารากายร้อยวิถีดอกบัวเก้ากีบครึ่ง เพื่อได้ปะทะนะครับและเปิดทางให้กับผู้เป็นลูกสาวให้ได้หนีออกจากที่นี่อย่างไรก็ตามทีนะครับตอนนี้เขาได้กำลังปะทะอยู่กับยู่ช้างหลงไม่จำเป็นต้องตอกย้ำเลยนะครับว่ากองกำลังของราชสำนักนั้นน่ากลัวแค่ไหนมีแค่เพียงหัวหน้าฝ่ายเสนาบดีเพียงคนเดียวยังมีพลังที่น่าเกรงขามมากถึงขนาดนั้นแล้วถ้าหากเป็นแม่ทัพใหญ่หรือยอดฝีมือคนอื่นล่ะนอกจากนี้ยังมีเขตแดนพลังเต๋าเขตแดนพลังที่ไม่เคยเปิดเผยใช้งานมาก่อนนะครับแล้วก็ยังมียู่เฉินซูผู้ใช้เพลิงแห่งกรรม ในเขตปกครองทั้ง10ของดินแดนถังต้องมียอดฝีมืออีกมากแน่ตูมตูมตูมอยู่สางหลงนะครับได้ใช้มือซ้ายของตัวเองเป็นดาบเขาฟันไปที่พลังอวตารของหวังซื่อจงหวังซื่อจงที่เห็นแบบนั้นก็พูดอย่างหงุดหงิดถอยไปซะ หวังซื่อจงปลดปล่อยพลังจากดอกบัวสีแดงของตัวเองอย่างรวดเร็วพลังนั้นผลักให้พี่เทพยู่ฉางหลงของเราต้องถอยกลับไปในระหว่างที่ยู่ฉางหลงกำลังเรียกอวตารนะครับในตอนนั้นเองหวังซื่อจงก็ผลักตัวของหวังซูไปทางอื่นแทนไปเร็วเข้าพ่อจะทวงเวลาให้ ในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้นะครับไม่มีความหวังให้เจรจาอีกมันไม่แปลกเลยที่หวังซื่อจงจะให้ความสำคัญกับลูกสาวไปมากกว่าการพูดคุยอย่างสันติลู่โจที่ยังคงนิ่งเงียบได้จับจ้องไปที่เนี่ยชิงหยุนหรือว่าข้าจะต้องลงมือด้วยตัวเองอีกกันล่ะเนี่ยชิงหยุนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตัวสั่นตูมเนี่ยชิงหยุนนะครับไม่รอช้ากระแทกลงบนโต๊ะสีดำ เขาทำลายโต๊ะตรงหน้าเนี่ยชิงหยุนที่ได้ตัดสินใจแล้วพุ่งตัวไปบนฟ้าที่นี่คือหุบเขาเมฆาข้าจะไม่ปล่อยใครหน้าไหนทำตามอำเภอใจได้ลงมานี่ซะ หลังจากนั้นนะครับเนี่ยชิงหยุนก็ขว้างกระบี่วิญญาณเวหากระบี่ระดับสวงสวรรค์ที่ห่อหุ้มไปด้วยปราณพลังงานขนาดใหญ่ไปทางรถม้าขนาดใหญ่นั้นทุกคนที่เห็นภาพตรงหน้าได้แต่เบิกตากว้างหวังซื่อจงใช้สุดยอดวิชาแห่งการเคลื่อนย้ายนะครับเขาพยายามป้องกันการโจมตีจากกระบี่วิญญาณเวหาเนี่ยชิงหยุนที่เห็นแบบนั้นก็พูดอย่างหงุดหงิดอวตาร สู่ พลังอวตารดอกบัวแดงที่มีความสูงกว่า200ฟุตก็ปรากฏตัวขึ้น พลังอวตารโรกุตารากายร้อยวิถีดอกบัว10 กีบอันภาคภูมิใจของเหล่าสาวกหุบเขาเมคาปรากฏตัวขึ้นแล้ว ตูมร่างอวตาร180 ฟุตปะทะเข้ากับร่างอวตาร200 ฟุตของเนี่ยชิงหยุนพลังอวตารทั้งสองเข้าห้ำมันกันหวังซื่อจงเป็นฝ่ายที่กระเด็นกลับไปเขาได้แต่คำรามออกมาด้วยความเจ็บปวดร่างกายของหวังซื่อจงบาดเจ็บถึงภายในข้าไม่เข้าใจจริงๆท่านเป็นถึงผู้มีพลังอวตารดอกบัว10 กลีบแท้ๆแต่ทำไมท่านต้องทำตามคำสั่งของคนอื่นกัน มีหลายอย่างที่เจ้ายังไม่เข้าใจเนี่ยชิงหยุนพูดต่อน่าเสียดายที่เจ้า เท่าชิกงนั่นไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ข้าเพียงคนเดียวก็พอแล้วเจ้าน่ะไม่เหมาะที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของผู้อาวุโสลู่หรอก ลีหยุนเจิงนะครับเจ้าพัดแห่งดินแดนทางหันมามองลู่โจอีกครั้งเขาแข็งแกร่งแค่ไหนกันแน่มีนี่แม้แต่ผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว10 กีบ2คนยังต้องยอมทำตามคำสั่งเขาท่านเจ้าสำนักสุดยอดจริงๆเหล่าสาวกของหุบเขาเมคาต่างก็ชมออกมานะครับทุกคนอุทานออกมาด้วยความชื่นชมไม่ว่าคนนอกจะแข็งแกร่งแค่ไหนแต่ยังไงซะพวกเขาก็ยังเป็นเพียงแค่คนนอกเป็นธรรมดาที่พวกเขาจะรู้สึกชื่นชมเมื่อได้เห็นความแข็งแกร่งผู้เป็นผู้นำหุบเขาเอง เจ้าสำนักเนี่ยพวกเรามาที่นี่ก็เพื่อพูดคุยกันอย่างสันติหวังซื่อจงพยายามถอยกลับและคิดเกลี้ยกล่อมอีกครั้งเนี่ยชิงหยุนไม่ได้สนใจอะไรหวังซื่อจงเขายังคงควบคุมกระบี่วิญญาณเวหาต่อไปแบบนี้แย่แน่ต้องหนี สาวกลานสงครามเทวาลัยทั้งหมดนะครับและเหล่าผู้ฝึกยุทธจากราชวังต่างก็กระโดดลงจากรถม้าขนาดใหญ่พวกเขารีบกระจัดกระจายกันไปคนละทิศคนละทางในที่สุดกระบี่พลังงานขนาดใหญ่ของกระบี่วิญญาณเวหาก็ฟาดฟันเข้าใส่รถม้าเต็มๆตูมรถม้าขนาดใหญ่นั้นนะครับยังมิอาจต้านทานการโจมตีจากกระบี่วิญญาณเวหาของผู้ที่มีพลังอวตาร10 กลีบที่เป็นผู้ควบคุมได้ รถม้าลอยฟ้านะครับถูกแยกออกเป็นสองส่วนอย่างง่ายดายเส้นเขตแดนพลังได้รับความเสียหายอย่างหนักสุดท้ายแล้วรถม้าก็ได้แตกออกเป็นเสี่ยงๆในเวลาเดียวกันนะครับกล่องทั้งหลายบนรถม้าก็ลอยร่วงหล่นลงมาบนพื้น มีกล่องสมบัติมากถึงขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอเสี่ยชางชิวนะครับเหลือบมองด้วยความตกใจข้าจะไปรับกล่องพวกนั้นไว้เองหยวนเอ๋อเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วฟึบฟับฟึบฟับด้วยพลังการเคลื่อนไหวของวิชาจิตดวงดาวล่องเมฆาและวิชาหยกบริสุทธิ์เมื่อรวมเข้ากับพลังของสายสะพายนิพพานสีแดงหยวนเอ๋อที่อยู่บนกลางอากาศก็เคลื่อนไหวพลิ้วไหวต่างไม่ต่างอะไรจากมังกรที่เริงระบำนางสร้างลมกรรโชกขึ้นนะครับเพื่อพัดพาให้กล่องสมบัติทั้งหลายกลับสู่แท่นเมฆาแทน สายสะพานนิพพานได้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วมันปลิวไสวไปทั่วก่อนที่จะคว้าเอากล่องที่เหลือเอาไว้เพียงแค่พริบตาเดียวนะครับหยวนเอ๋อก็คว้ากล่องสมบัติมาได้มากถึง10กล่องปัจจุบันหยวนเอ๋อสามารถควบคุมสายสะพายนิพพานจนเกือบที่จะสมบูรณ์แบบได้แล้วหลังจากคว้ากล่องทั้ง10ใบได้หยวนเอ๋อก็บินมาหาผู้เป็นอาจารย์ทันใดนั้นเองผู้ฝึกยุทธหลายสิบคนก็รีบพุ่งตรงไปหาหยวนเอ๋อครึ่งหนึ่งของพวกเขาสวมชุดเกราะส่วนอีกครึ่งหนึ่งสวมชุดคลุมคนเหล่านั้นมาทั้งจากราชวังและในส่วนของลานสงครามเทวาลัยในอัตราส่วน 50-50 นั่นเองลู่โจยังคงสงบนิ่งเขาไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับในตอนนี้นั้นทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของเขาอยู่เฉิงไห่ศิษย์ลำดับที่หนึ่งยิ้มกว้าง เจ้าคิดที่จะพยายามทำร้ายศิษย์น้องเก้าของข้ายังเร็วไป100 ปีอยู่เฉิงไห่พูดจบก็ขว้างกระบี่นิลโลหิตนะครับอาวุธระดับว่างเปล่าของตัวเองออกไปอนุสรณ์สวงสวรรค์แห่งความมืดกระบี่นิลโลหิตหมุนรอบตัวเองอย่างรวดเร็วมันสังหารผู้ที่ขวางทางอย่างไร้ความปราณี ติงสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ500รางวัลเพิ่มเติม500ติงสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับแต้มบุญ500เพิ่มเติม500ลีหยุนเจิงที่เห็นอาวุธนะครับตื่นตกใจอาวุธระดับว่างเปล่าสายตาของเจ้าเฉียบแหลมที่นี่ลู่โจหันไปพูดด้วย ผู้อาวุโสนี่เขาเป็นศิษย์ของท่านเหมือนกันสินะ ทำไมกันล่ะทำไมข้าจะเป็นอาจารย์ของเขาไม่ได้ลู่โจเลือกที่จะถามกลับแทน ข้าไม่ได้คิดแบบนั้นหลี่ยุนเจิงรีบโบกมือปฏิเสธ <coughs> ข้าก็แค่อยากรู้ผู้อาวุโสท่านเป็นคนพูดเองว่าจะหาอาจารย์ให้กับข้าข้าคิดว่าท่านไม่ต้องตามหาใครทั้งนั้นท่านนี่แหละที่สมบูรณ์แบบที่สุดข้าอายุมากกว่าสาวน้อยทั้งสองคนนั้นไม่มากแต่หากข้ากลายเป็นศิษย์หลานของท่านข้าคงไม่ต้องเรียกพวกนางว่าอาหญิงอย่างนั้นหรอกเหรอถ้าเป็นแบบนั้นมันคงจะอึดอัดแย่ท่านเองก็คงจะเห็นด้วยกับข้าใช่ไหมล่ะ ข้าไม่รับศิษย์อีกต่อไปมันถือเป็นเกียรติกับเจ้ามากแล้วที่ได้เป็นศิษย์หลานของข้าลู่โจ ตอบกลับนะครับและพูดต่อเจ้าจะปฏิเสธข้อเสนอของข้าอย่างนั้นสินะลู่โจถามต่อหลี่ยุนเจิงได้ฟังแบบนั้นตกตะลึงเขารีบตอบกลับอย่างไม่เป็นทางการแทน ถ้าอย่างนั้นข้าก็ควรเรียกท่านว่าอาจารย์ปู่อย่างนั้นสินะถูกต้องลู่โจพยักหน้า ข้า หลี่ยุนเจิงนะครับยืดหลังตรงเขากระแอมก่อนจะพูดออกมาอย่างจริงจังข้าขอถามอะไรท่านได้หรือเปล่าว่ามาสิท่านมาจากดินแดนดอกบัวทองคำวันหนึ่งถ้าข้าได้อำนาจทั้งหมดกลับคืนมาข้าต้องปกครองดินแดน ข้าที่จะต้องปกครองดินแดนจะกลายเป็นเหมือนกับพวกเขาได้หรือเปล่าหลี่ยุนเจิงถามลู่โจไม่ได้ตอบกลับเขากวักมือเรียกหลี่ยุนเจิงมาแทนหลี่ยุนเจิงขยับเข้ามาใกล้ลู่โจเรียกอาวุธนิรนามออกมาก่อนจะใช้นะครับ มืออีกข้างถือมันไว้หลี่หยุนเจิงเห็นแบบนั้นตกตะลึง นั่นอักษรโบราณสีดำตำนานเรื่องดินแดนดอกบัวดำเป็นเรื่องจริงหรือว่าชายชราคนนี้มาจากดินแดนดอกบัวดำ กันนะเขาต้องเดินทางมาไกลแค่ไหนลู่โจโยนอาวุธเนี่ยนามนะครับก่อนจะเฝ้าดูการต่อสู้บนอากาศต่ออะไรกันล่ะเนี่ยไอหลี่หยุนเจิงจากพัดหนุ่มนะครับมันรู้อะไรเกี่ยวกับดินแดนดอกบัวดำนอกจากดินแดนดอกบัวสีทองและดินแดนดอกบัวสีแดงแล้วมันยังมีดินแดนในตำนานที่ชื่อว่าดินแดนดอกบัวสีดำอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอหลี่หยุนเจิงถึงแม้ว่าเขาจะมิใช่คนที่แข็งแกร่งอะไรแต่เรื่องความรู้นะครับเขาถือว่าเป็นหนอนหนังสือก็ว่าได้เลยก็ค่อยมา รอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับตำนานดินแดนดอกบัวดำก็ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือจริงหรือเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าหลังจากผ่านไปสักพักนะครับหลี่หยุนเจิงก็กลับมามีสติอีกครั้งขอถามลู่โจด้วยความอยากรู้อยากเห็นถ้าเป็นอย่างนั้นอาจารย์ของข้าคงมีพลังเทียบเท่ากับศิษย์อาทั้งสองของท่านอย่างนั้นสินะ ข้าบอกเจ้าได้ แค่ว่าความสามารถของเขาความฉลาดของเขาความประพฤติกลยุทธ์หรือแม้แต่พลังวรยุทธ์และการฝึกฝน การปกครองแผ่นดินหรือแม้แต่การนำพาความสงบสู่พื้นแผ่นดินเขาน่ะ นำหน้าเจ้าไปหลายขุมนักลู่โจตอบกลับหลี่หยุนเจิงที่ได้ยินนะครับเขาก็รู้สึกมีความสุขยิ่งขึ้นรีบคารวะลู่โจในทันทีขอบคุณผู้อาวุโส ไม่ใช่สิขอบคุณอาจารย์ปู่ในขณะนั้นเองยู่เฉิงไห่ก็ยังคงสังหารผู้ฝึกยุทธทั้งหลายที่กล้ามาก่อกวนนะครับส่วนหยวนเอ๋อของเราก็กำลังใช้แรงที่นางมีบทขยี้พวกเขาเช่นเดียวกัน ความแข็งแกร่งที่เนี่ยชิงหยุนมีนะครับทำให้รถม้าลอยฟ้าถูกทำลายไปได้อย่างง่ายดายพวกเขานะครับหลังจากที่เขาสังหารเจ้าหน้าที่ราชวังไปถึง3คนเนี่ยชิงหยุนก็เหวี่ยงกระบี่ของตัวเองไปที่หวางซื่อจงในทันทีตูมกระบี่พลังงานทั้ง3เล่มนะครับตกลงมาจากฟากฟ้าพวกมันโจมตีใส่การป้องกันของหวางซื่อจงหวางซื่อจงคำรามออกมานะครับที่ริมฝีปากของเขาเต็มไปด้วยเลือดหวางซื่อจงถูกโจมตีชนตกลงสู่พื้นดินอยู่เฉิงไอพูดด้วยรอยยิ้มเจ้าสำนักเนี่ยท่านเป็นคนรู้จักปรับตัวจริงๆเนี่ยชิงหยุนตอบกลับด้วยรอยยิ้ม สหายยู่เป็นเพราะเทคนิคการใช้การโจมตีของท่านเหนือฉันขอบคุณจริงๆเนี่ยชิงหยุนเคลื่อนไหวต่อเขาเลือกจะปล่อยกระบี่พลังงานไปพร้อมกับพลังฝ่ามือท่านพ่อดวงตาของหวังซูเออนองไปด้วยน้ำตาตอนนี้นางรู้สึกกลัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิตอยู่ช้างหลงเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะครับเขายกมือขึ้นก่อนที่จะสร้างดาบพลังงานออกมาผู้ฝึกยุทธกว่าหลายสิบคนที่พยายามหยุดเขาล้วนแล้วแต่ถูกสังหารในทันทีข้าประทับใจจริงๆที่เขาสามารถสร้างดาบพลังงานด้วยมือเปล่าได้ การที่จะใช้มือเปล่าสร้างดาบพลังงานที่สมบูรณ์แบบได้ต้องอาศัยความแม่นยำในการควบคุมพลังเป็นอย่างสูง เห็นได้ชัดว่ายู่ฉางหลงไม่ได้ใช้อะไรไปเลยนะครับ นอกเหนือจากนิ้วของตัวเองที่สร้างดาบพลังงาน แต่หากจะบอกว่าตอนนี้นั้นยู่ฉางหลงเองก็เชี่ยวชาญในวิถีดาบที่ไร้ดาบแล้วก็คงไม่ใช่เรื่องเกินจริงแต่อย่างใด วูวูนะครับที่เห็นการต่อสู้จากด้านล่างอดไม่ได้จะส่งเสียงเตียพี่ใหญ่สุดยอดจริงๆเลยยู่ฉางหลงยังคงเวียงดาบพลังงานทุกครั้งที่เขาเวียงดาบศัตรูก็จะถูกจัดการ ผู้ฝึกยุทธหลายสิบคนนะครับที่พยายามหยุดยู่ฉางหลงเอาไว้ยู่ฉางหลงกำลังนะครับใช้มือข้างเดียวสร้างดาบพลังงานที่ใหญ่กว่าเดิมและใหญ่ยิ่งขึ้นไปอีกดาบพลังงานพวกนั้นแตกสลายก่อนที่จะกำเนิดเป็นดาบพลังงานนับร้อยขึ้นมาแทนดาบพลังงานสีทองนะครับกำลังตกลงมาและส่องสว่างท่ามกลางแสงตะวันตูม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 ผู้ฝึกยุทธที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรนะครับมีอาจต้านทานการโจมตีของยู่ฉางหลงได้พวกเขาโจมตีนะครับ พวกเขาถูกโจมตีอย่างไร้ความเมตตา ผู้ที่มีพลัง มากกว่าทำได้เพียงแค่ถอยหนีในขณะที่พยายามป้องกันตัวอย่างสุดชีวิตไปด้วยในที่สุดยู่ฉางหลงก็ได้คว้าตัวของหวังซูเอาไว้ได้เรื่องทั้งหมดนี้นะครับที่ยู่ฉางหลงของเราฟิวขาดก็เพื่อจี้เหลียง ก็จี้เหลียงที่ดูเหมือนว่าจะมีชะตาต้องกันกับยู่ฉางหลงของเรามากที่สุดในบรรดาศิษย์ทั้ง10ของจินถิงซาน และแล้วหลังจากที่คว้าตัวหวังซูไปได้หวังซูที่รู้ตัวก็รีบหันมากรีดร้องใส่อย่ามาแตะต้องข้าในขณะเดียวกันนางพยายามต่อยไปที่ยู่ฉางหลงข้าต้องขอโทษด้วยยู่ฉางหลงพูดอย่างไร้อารมณ์เขามองไปที่หวังซูยังไม่แยแสอะไรยู่ฉางหลงนะครับฟาดฝ่ามือไปด้านหน้าก่อนที่หมัดของนางจะทำอะไรยู่ฉางหลงในตอนนั้นเองฝ่ามือของนางก็ ฝ่ามือของเขาก็ฟาดใส่ท้องของนางไปก่อนแล้วพวกหวังซูตกลงมาจากฟากฟ้าซูเออดวงตาของหวังซื่อจงเปลี่ยนเป็นสีแดงเนี่ยชิงหยุนยังคงโจมตีต่อไปกระบี่พลังงานของเขาไล่ต้อนหวังซื่อจง จนตอนนี้ต้องถอยกลับไปเนี่ยชิงหยุนยังคงใช้พลังจู่โจมไปด้วยตูมตูม หวังซื่อจงกระอักเลือดเฮือกใหญ่ออกมานะครับในขณะที่ถลาย ไปตามพื้น เขาชนเข้ากับโต๊ะทั้งหลายตัวก่อนที่จะหยุดอยู่ที่หน้าลู่โจเมื่อเงยหน้าขึ้นหวังซื่อจงก็ได้เห็นลู่โจในตอนนี้นะครับชายชราตรงหน้ากำลังเหลือบมองเขาในขณะที่ลูบเขาอย่างใจเย็นลู่โจส่ายหัวก่อนจะพูดอย่างไร้ความรู้สึกถ้าหากเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับข้าในอดีตตอนนี้เจ้าก็คงต้องตายไปนานแล้วลู่โจหยุดพูดชั่วครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสริมเจ้านี่มันไม่รู้จักสำนึกอะไรเลยจริงๆตอนที่ 823 การหลบหนีที่ไร้ความหมายทัศนคตินะครับของเขาที่มีเปลี่ยนไปก่อนหน้านี้หวังซื่อจงยังคงคิดที่จะพูดคุยเจรจาอย่างสันติแต่เมื่อการต่อสู้เกิดขึ้นใกล้กันล่ะที่จะไปใจเย็นอยู่ได้ลู่โจยังคงนะครับนั่งสงบเสงี่ยมอย่างสง่าผ่าเผยอยู่เช่นเดิมโดยมีจักรพรรดิหลี่หยุนเจิงอยู่ที่ทางด้านซ้ายของตัวเขาหวังซื่อจงเป็นถึงผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบครึ่งแม้ว่าเขาจะถูกเนี่ยชิงหยุนตามไล่ล่าแต่หวังซื่อจงก็ยังพอตอบโต้อะไรไปได้นะครับตำแหน่งที่หวังซื่อจงมีใน ตำแหน่งที่หวังซื่อจงอยู่ในตอนนี้เหมาะสมที่จะโจมตีชายชราผู้ออกคำสั่งมากที่สุดแต่หวังซื่อจงจะกล้าพอโจมตีจริงๆอย่างนั้นเหรอ บนท้องฟ้านะครับเหล่าผู้ฝึกยุทธทั้งหลายกำลังถูกยู่ช้างหลงและยู่เฉิงไห่ของเรานะครับไล่ตบ แบบรัวๆกันเลยทีเดียวหวังซูลูกสาวของหวังซื่อจงเองก็มีอาจหลบหนีไปได้อีกนะครับหลังจากที่ถูกพลังฝ่ามือของยู่ช้างหลงฟาดเข้าใส่นางก็ล้มลงไปกับพื้นตลอดชีวิตที่ผ่านมานะครับนางไม่เคยรู้สึกเจ็บปวดถึงขนาดนี้มาก่อนก็ไม่รู้ว่าพี่ยู่ของเรานะครับใส่แรงไปมากน้อยแค่ไหนนางรู้สึกเจ็บปวดจนกระทั่งลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปหวังซูรู้ดีว่าจุดตันเทียนจุดพลังลมปราณที่นางมีถูกทำลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้นางไม่ต่างอะไรจากมนุษย์ธรรมดาอีกแล้ว นางก็ไม่สามารถฝึกยุทธได้ในอนาคตต่อไปนั่นเองหวังซื่อจงเองก็ไออย่างรุนแรงก่อนที่จะมองไปที่เนี่ยชิงหยุนที่อยู่บนฝาร่างอวตารโรกูตารากายร้อยวิถีดอกบัว10 กีบที่มีขนาดความสูงกว่า200 ฟุตของเนี่ยชิงหยุนตั้งตระหง่านอยู่เหนือหุบเขาเมคานะครับ ความสูงของมันไม่ใช่อะไรที่จะมองข้ามได้เนี่ยชิงหยุนไม่ได้โจมตีต่อนะครับเขาเลือกที่จะถามออกมาแทนท่านหวังท่านยังจะคิดต่อต้านอยู่อีกหรือเปล่าล่ะ หวังซื่อจงยืนขึ้นก็โบกมือก่อนที่หันไปพูดกับลู่โจผู้อาวุโสลู่ข้าขอยอมรับเงื่อนไขทั้ง5ข้อดีลู่โจตอบกลับไปแบบห้วนๆหวังซื่อจงที่รับปากเสร็จก็รีบเดินไปหาหวังซูก่อนที่จะอุ้มนางขึ้นมานะครับเขากำลังรีบถ่ายทอดพลังลมปราณของตัวเองไปสู่นางอย่างน้อยที่สุดหวังซื่อจงยังสามารถบรรเทาความเจ็บปวดและความทรมานของลูกสาวของตัวเองได้ ไม่มีใครหยุดหวังซื่อจงนะครับทุกคนทำได้เพียงแต่เฝ้ามองเท่านั้น หลี่หยุนเจิงที่เห็นแบบนั้นนะครับรู้สึกสะเทือนอารมณ์ นี่มันไม่โหดร้ายเกินไปหน่อยเหรอลู่โจนะครับได้ตอบกลับไปอย่างไร้อารมณ์เจ้าเด็กน้อยเจ้าน้ำมันยังเด็กมีหลายอย่างที่เจ้ายังไม่รู้หวังซื่อจงหัวหน้าฝ่ายเสนาบดีตำแหน่งและอำนาจของเขาสูงส่งเกินกว่าที่เจ้าจะจินตนาการได้เสียอีกถ้าหากข้าเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปซะละเจ้ายังคิดว่าข้าจะรอดชีวิตไปได้หรือเปล่าล่ะมันก็จริงนะครับถ้าหากในวันนี้นั้นอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายชนะนะครับฝ่ายที่เป็นผู้ได้รับชัยเป็นหวังซื่อจงรับรองได้เลยว่าฝากฝั่งของ ยู่เฉิงไห่และศิษย์ทุกคนรวมไปถึงลู่โจเนี่ยอาจจะต้องเจอโทษประหารด้วยซ้ำไปนะครับการแค่ทำลายจุดตันเถียนเนี่ยกับโทษที่ได้แลกมากับการทำร้ายจี้เหลียงและแผนการของลู่โจเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมแล้วเนาะเพราะฉะนั้น มันก็รุนแรงแต่ก็ไม่ได้รุนแรงเกินไป ในส่วนของหลี่หยุนเจิงจักรพรรดิหนุ่มบุญเชิดนั้นเขายังอ่อนด้อยประสบการณ์เหลือเกินหลี่หยุนเจิงที่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็ถึงกับพูดไม่ออกในฐานะที่เป็นจักรพรรดิสูงสุดเขาย่อมเข้าใจดีอันที่จริงตัวเขาเคยเห็นหวังซื่อจงตัดสินใจประหารผู้คนจำนวนมากมาก่อนเมื่อ5 ปีที่แล้วทหารรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของหลี่หยุนเจิงก็เคยถูกสังหารในชั่วข้ามคืนทางราชวังหาตัวมือสังหารไม่พบ สุดท้ายแล้วศพของพวกเขาถูกกำจัดไปมันถูกจัดการไปพร้อมกับความจริงที่ไม่มีใครสามารถ เปิดเผยได้ผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยนไม่เหมาะกับการที่จะปกครองคนผู้ที่โลภมากก็ไม่ควรตัดสินใจในเรื่องการเงินผู้ที่มีความอ่อนไหวไม่ควรตัดสินใจอะไรทั้งนั้นเจ้าเข้าใจหรือเปล่าลู่โจถามมันถือเป็นเรื่องพื้นฐานสำหรับการปกครองแผ่นดินมันถือเป็นเรื่องพื้นฐานสำหรับผู้ปกครองแผ่นดินอย่างผู้เป็นจักรพรรดิคนเราไม่ควรที่จะแทรกแซงเรื่องที่อยู่เหนือการควบคุมของตัวเองแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ไม่สามารถทำตามได้ข้าเข้าใจแล้วหลี่หยุนเจิงตอบกลับในขณะที่เหลือบมองไปที่หวังซื่อจง หลังจากรักษาอาการบาดเจ็บให้กับลูกสาวเขาถอนหายใจก่อนที่จะบ่นพึมพำออกมาเจ้านี่มันหาเรื่องใส่ตัวจริงๆเนี่ยชิงหยุนเองก็ถอนพลังอวตารโลกุตระกายร้อยวิถีของตัวเองกลับไปนะครับเขาสั่งการต่อในทันที จับพวกเขาเอาไว้ซะครับเมื่อเห็นแบบนั้นผู้ฝึกยุทธหลายคนรีบก้าวไปข้างหน้าพวกเขานะครับพูดออกมาอย่างพร้อมเพรียงกัน ท่านหวัง ก็เดี๋ยวมาเจอกันต่อในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับก็มารอดูกันนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงในที่สุดนะครับการต่อสู้ก็ได้จบลงเนาะเป็นเนี่ยชิงหยุนนะครับที่สยบหวังซื่อจงผู้มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบครึ่งไปน่าเสียดายนะครับที่ผู้ที่พิชิตชายคนนี้ไม่ใช่ดาบปีศาจยู่ฉางหลงของพวกเรา ถ้าต้องต่อสู้แลกชีวิตกันจริงนะครับยู่ฉางหลงที่ไปถึงวิถีดาบราชันแล้วก็เข้าใจในส่วนของวิถีดาบไร้ดาบถึงแม้ว่าจะไม่ไปถึงจุดสูงสุดได้ก็ตามคงพอทำอะไรได้บ้างนะครับเหมือนกับที่หวังซื่อจงที่เป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบครึ่งพอถูไถแล้วก็รับมือกับผู้ที่มีพลังอวตาร10 กลีบอย่างเนี่ยชิงหยุนได้บ้างนิดหน่อยนะครับถึงจะพ่ายแพ้ในที่สุดก็ตามทีโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับอย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์เพื่อเปิดกั้นการมองเห็นให้กับเราขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับขอบคุณมากๆสมัครเริ่มต้นแค่เดือนละ30 บาทนะครับจะได้เครื่องหมายสุดเท่ไว้ข้างหลังเวลาแสดงคอมเมนต์นะครับแถมยังมีสติกเกอร์แบบที่ไม่มีใครเหมือนเป็นของตัวเองด้วย โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ